คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ พี่วันวิภาคะวันนี้มีอะไรให้ณัฏฐ์ช่วยคะ
ตัวเองอะค่ะ ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ อย่างเดียว มาเป็นเวลา10กว่าปีแล้ว แต่ว่าชีวิตแบบ ไม่ไปไม่มา ทำขายอะไรไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินตลอด เก็บเงินไม่อยู่ มีเงินเข้ามาเยอะนะคะ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องเงินตลอดเลย พอเงินเข้าจะมีเรื่องให้เงินออก มีเงินเข้ามีเรื่องให้เงินออกอยู่แบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ตลอดเวลาเลย ค่ะ แบบบางทีก็เครียดนะ เพราะว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมชีวิตเราแบบเป็นอย่างเงี้ย ขายของก็ อาหารอร่อย ลูกค้าก็ชม ชอบ ทำไมมันไม่ไปไม่มา มันขายไม่ดี พอจะดีหน่อยก็มีปัญหาโควิดมาอะไรมา ก็ ตอนนี้ก็ขายของไม่ดี แล้วก็กลายเป็นว่าเรามีปัญหาเรื่องเงิน แล้วก็เครียด หาทางออกไม่ได้ ก็มีปัญหาแต่เรื่องเนี้ยค่ะ มี2เรื่อง ส่วนเรื่องอื่นปัญหาความรักไม่มี ครอบครัวดี ทุกอย่างดี แต่ปัญหาเรื่องเดียวที่เราประสบอยู่ก็คือเรามีปัญหาเรื่องเงิน เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนค่อนข้างใจอ่อน เราไม่ได้กินไม่เที่ยว ไม่ทำอะไรผิดเลย ไม่ผิดศีลธรรม อยู่ ในธรรมอย่างเดียว แต่ว่าเหมือนบางอย่างเราต้องช่วย เราต้องให้ จนบางทีเราก็รู้สึกว่าทำไมอ่ะ เราก็ทำดีอ่ะ ทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบเนี้ย เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า
ไม่ผิดแต่คำตอบอยู่ในสิ่งที่พี่พูดมาทั้งหมดเลย ยังไม่ต้องดูดวงนะ ไม่ต้องดูในเรื่องของดวงนะ
ค่ะ
ดูเรื่องการใช้ชีวิตก่อน การดูดวงเป็นเพียงแค่แนวทาง แล้วก็สิ่งที่เราจะแก้ไขตามพื้นดวงได้ แต่อย่างหนึ่งคือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมและความคิด เราจะบอกเสมอว่า บอกตัวเองใหม่ เราไม่เป็นคนแบบนั้น ต่อจากนี้เราทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จ เราก็จะเก็บเงินได้ เราจะเก็บเงินอยู่ แต่ถามว่ามันมีเหตุให้ เราจะต้องเสียเงินไหม มันมี แล้วมันมีเหตุผลของมัน ถ้าจะดูตามดวง เราจะใช้ภาษาศัพท์ทางโหราศาสตร์ให้ทุกคนฟังนะคะ
ค่ะ
พี่วันวิภาเหตุผลที่เก็บเงินไม่อยู่เพราะ ดาวศุกร์เป็นอริแล้วก็พยายักษ์เรื่องของดาวศุกร์เรื่องของดาวการเงิน นั่นหมายความว่ามันมีเหตุและมันมีผล ดวงการเงินของเราอะค่ะ ไอ้ที่มันเป็นแบบนี้มันอยู่ในของเรื่องของพระราหู อยู่ในดวงดาวของฐานกำลังพระราหูนั่นหมายความว่าเราใช้เงินตามใจอารมณ์ตัวเอง เราไม่ได้ใช้เงินเพื่อตัวเรา แต่เราไม่ได้ควบคุมเงิน แต่เงินเป็นคนควบคุมเรา ถ้าเราควบคุมเงินได้อะเราจะต้องสั่งเงินได้สิว่าเราจะให้ใคร เราไม่ให้ใคร เรา จะใช้อะไร แต่ถ้าหากว่าเงินควบคุมเรานั่นหมายความว่ามีเท่าไหร่เราก็ต้องใช้หนี้ มีเท่าไหร่ก็ต้องใช้หนี้ มีเท่าไหร่ก็ต้องให้คนอื่น เพราะเราเอาอารมณ์เป็นตัวนำในการใช้เงิน นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงเก็บเงินไม่อยู่ เรื่องของดวงดาวเราอ่านได้ แต่เราอยากจะบอกว่าวันนี้พี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากอะไร เปลี่ยนจากการใช้เงินของเรา สงสารคนอื่นให้น้อยลงได้ไหม สงสารตัวเองให้มากขึ้นได้ไหม
อืม
รักตัวเองให้มากขึ้นได้ไหม
ค่ะ
เรามีฝีมือ ทำงานทำร้านให้เป็นระบบได้ไหมในการจัดในการบริหารการเงิน ทำบัญชีและรายจ่ายได้ไหม แบ่งเงินได้ไหมว่าเงินนี้เป็นเงินของร้าน เงินนี้เป็นเงินส่วนครอบครัว เงินนี้เอาไปทำบุญเพื่อศาสนา เงินนี้ถ้าเราจะต้องช่วยใคร เอาเงินก้อนนี้ช่วย อย่าช่วยทั้งหมดที่มีได้ไหม เราต้องกลับมาดูก่อนว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นเนี่ย เรื่องของการเงินที่เราเก็บเงินไม่เคยอยู่เลยอะ โอเค ใช่อย่างนึง มันเกิดจากดวงดาวของเรา ดวงดาวมันไม่ได้เกิดมาจากดวงดาว ดวงดาวมันแค่เป็นตัวให้เราอ่านว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แต่สิ่งหนึ่งเราสามารถพัฒนาได้ นั่นหมายความว่า
ค่ะ
เรื่องการเงินเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ โอเคไหม
ค่ะ
เรื่องการเงินเป็นเรื่องของตัวเรา ฉะนั้นเราต้องเรียนเรื่องการเงิน ทำบัญชีรายจ่ายไหมคะ จดไหม ได้จดบ้างไหม
จดบ้างค่ะบางทีก็จด
หรือจดแต่หนี้
<chuckles> จดหนี้ <laughs> จดหนี้
<laughs> เราไม่เคยจดรายรับเลย เราจดแต่หนี้
<chuckles>
เราก็เลยมองว่าเรามีแต่หนี้
จดหนี้
แต่ณัฏฐ์อะอยากจะให้พี่โฟกัสว่าสิ่งที่พี่มีอะ
ค่ะ
พี่มีเงิน แต่เพียงแต่แค่ว่าเรามีเราก็ใช้หมด เรามีเราก็ใช้หมด เพราะเราคิดว่าเรามีเราต้องใช้หมดไง แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนใหม่ว่า เฮ้ย เงินเนี้ยเราจะแบ่ง พี่รู้จักซิกจาไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
สิ่งหนึ่งที่อยากให้พี่เปลี่ยน ศึกษาเรื่องการเงินค่ะ การเก็บเงิน6กระปุก เรียกว่าซิกจา ยากนะ แต่ต้องทำ ณัฏฐ์เองอะ ฝืนตัวเองมากเลยตอนแรก พี่ต้องชัดเจนก่อน ว่าเราเก็บเงินไปเพื่ออะไร เราเก็บเงินไปเพื่ออะไร แล้วสิ่งนี้แหละ มันจะทำให้เราอะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วพี่หยุดคิดนะว่าพี่เป็นคนที่มีแล้วก็หมด No เราไม่ได้เป็นคนมีแล้วหมดอะ เราสั่งตัวเองว่ามันต้องหมด เพราะว่าพอเราคิดว่าเรามีแล้วเรามีแล้วเราหมด ก็เพราะว่าทุกเวลาที่เรามีเราก็จะหาเรื่องจ่าย แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย
ค่ะ
ฉันเป็นคนที่รวยมากเราจะรู้เลยว่า เราจะต้องเอาเงินไปทำอะไรนั่นบอกเลยจุดอ่อนของคนไทยหลายๆคน ค้าขายดีมีเงินมาก คือเราเอาแรงไปแลกเงินแต่เราได้เงินมาเราเอาเงินไปใช้แต่เราไม่ได้เอาเงินไปลงทุน
ค่ะ
คนที่เขารวยคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาเอาเงินไปลงทุน
ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้นักอยากให้พี่กลับไปศึกษาเรื่องการเงิน นี่มันคือจุดอ่อนของเราการเงินเป็นเรื่องมันเป็นจุดอ่อนของเราในดวงไปศึกษาเรื่องการเงิน แล้วหยุดฟังชาวบ้าน
ค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจว่าชาวบ้านคนรอบข้างเขาจะคิดยังไงกับเรา หน้าที่ของเรา YouTube มี ศึกษาเรื่องการเงินการทำบัญชีรายจ่ายซิกจาคืออะไรเก็บอย่างไร เราต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปเนี้ยฉันเป็นคนที่สวยและรวยมากฉันทำอะไรก็สำเร็จฉันเก็บเงินอยู่ฉันเก็บเงินเก่ง ในดวงของพี่ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดมันมีเหตุให้ต้องจ่ายแต่มันจ่ายจากอารมณ์ฉะนั้น เราต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้รักตัวเองให้มาก ช่วยคนอื่นให้น้อยลงได้ไหม มีเงินเอาไปซื้อเป็นทองคำแท่ง เราไม่ซื้อทองคำรูปพรรณทองคำรูปพรรณมีแล้วเราก็ไปใส่โชว์คนอื่นเราซื้อเป็นทองคำแท่งไม่ต้องให้ใครรู้ คนอื่นรู้ก็มาขอยืมเราฉะนั้นไม่ต้องให้ใครรู้
ค่ะ อืม
ไม่ต้องโชว์ว่าเรามี เพราะถ้าเรามีคนอื่นก็จะมาขอยืมเราฉะนั้นไม่ต้อง ดีไหม
ค่ะ
เก็บเงินได้ซื้อที่เอาเงินไปทำงานต่อ
ค่ะ
ณัฏฐ์แค่บอก แนวทาง นี่คือการแก้ดวงของพี่
ค่ะ
เพราะว่าเวลามีเงินก็มักจะมีคนมาช่วยใช้ ฉะนั้นก็อย่ามีเงินสดซะ
ใช่
เปลี่ยนมาเป็นทองคำแท่งนะ
ค่ะ
พอได้ทองคำแท่งประมาณนึงแล้วเอาไปแปลเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ไปขายก็ช่างมันจะแล้วก็ไปขายเพื่อเอาเงินไปซื้อที่แล้วเก็บเป็นที่ เรื่องของเงินเนี่ย ทั้งพอไปในเรื่องของภพของเรื่องของพวกอะไรพวกเนี้ยมันมีเท่าไหร่มันก็ต้องแบบมีเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็จะแบบมันไม่ค่อยโอเคฉะนั้นอย่างที่ณัฏฐ์บอกให้ทำวิธีนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งไปทำบุญเสริมดวงด้วยวิธีนี้นะคะก็คือว่า เวลาให้เราถวายที่เป็นของ เด็กเกี่ยวกับผู้หญิงมูลนิธิต่างๆอะไรพวกนี้แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำถวายน้ำให้กับวัด ระบบน้ำหรืออะไรก็ได้ค่าน้ำค่าไฟ ซื้อที่ดินบริจาค
ค่ะ
แต่ให้ทำในเขตของพระพุทธศาสนากับแผ่นดิน หมายความว่าให้ทำมูลนิธิที่เกี่ยวข้อง กับแผ่นดินอย่างเช่น มูลนิธิของในหลวงรัชกาลที่9หลายๆโครงการค่ะที่เกี่ยวข้องกับเด็กและสตรี มูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์อีกอย่างหนึ่งนะ
อ๋อ
ณัฏฐ์ไม่สนใจเรื่องการเมืองนะแต่ณัฏฐ์ขอพูดเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ทำให้คนติดในเรื่องการทำมาหากินเราไม่ขึ้น เรื่องการเมืองคือเรื่องการเมือง ช่างหัวมันใครจะเป็นหรือใครจะไม่เป็น ไม่ได้ทำอะไรให้เรารวยขึ้นเราต้องหาด้วยตัวเอง แต่ สิ่งนี้ที่ณัฏฐ์อยากจะเตือนทุกคน กรรมแผ่นดิน ใครที่ทำอะไรแล้วไม่เจริญ ใครที่ทำอะไรแล้วก็แบบมีแล้วก็หมด มีแล้วก็หมด ไปลองตรวจดูซิ เคยด่าพระมหากษัตริย์ไหม ไม่ว่าจะพระมหากษัตริย์องค์ไหนก็แล้วแต่ ณัฏฐ์จะบอกอย่างหนึ่งค่ะว่าทุกคนล้วนมีวิบากกรรมเป็นของตัวเอง แผ่นดินไทยเกิดมาได้ เพราะ วันนี้คนรุ่นใหม่อ่ะจะไม่เห็นคุณค่าไม่ได้แปลก แต่อย่าลืมนะ ว่าเรามีแผ่นดินนี้อยู่ได้ เพราะอดีตที่ท่านเสียสละมาทั้งนั้น แล้วประเทศไทยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมเทวดา ในเรื่องนี้ หลายคนติดกรรมตรงนี้โดยไม่รู้ตัว บางครั้งบางทีเราตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองโดยไม่รู้ตัว แล้วเผลอพลั้งพลาด ทำให้ จาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์โดยไม่ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจ ไม่แปลก เพราะว่าตอนนี้มันมีแต่เรื่องอะไรที่แบบ ทุกอย่างมันมีเหตุมันมีผลนะ น่าจะไม่พูดเรื่องนี้มาก แต่ตรงนี้ ใครที่ติดปัญหาทำอะไรแล้วไม่เจริญนะ ด้วยเรื่องนี้ ฉะนั้นอยากให้กลับตัวกลับใจซะ ถ้าณัฏฐ์พูดไปแล้วใครจะเกลียดณัฏฐ์ใครจะไม่เห็น ใครจะเห็นต่างกับณัฏฐ์ไม่เป็นไรเลยนะ เพราะณัฏฐ์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับใคร ณัฏฐ์ออกมาพูดตรงเนี้ย ณัฏฐ์เปิดไลฟ์เนี้ยมาเนี่ย ณัฏฐ์ไม่ได้ได้อะไร ได้หัวใจจากเพื่อนๆ ได้ของขวัญจากเพื่อนๆ แต่จำนวนเงินมันไม่ได้มากอะไรอะ แต่สิ่งหนึ่งคือณัฏฐ์อยากให้คนได้ดี ณัฏฐ์ไม่ได้พูดเองนะในเรื่องนี้ ณัฏฐ์พูดตามครูบาอาจารย์ที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และก็หลายคนที่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นวันนี้กลับไปสำรวจตัวเองก่อนว่าที่ผ่านมาเราเคยไหม ถ้าเราเคย ต่อจากนี้ก็อย่าทำ แล้วก็ขอขมา กับแผ่นดิน อันนี้ซีเรียสนะคะ อันนี้ซีเรียส ไม่ได้หมายความว่าพี่วันวิภาเป็นหรืออะไรนะ แต่ว่านะแค่อยากจะบอกกับทุกๆคนตรงนี้
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนที่ติดปัญหาตรงเนี้ย ทำบุญมาก็เยอะ ทำไมทำแล้วแบบไม่ขึ้น
ค่ะ
หลายคนเป็นเรื่องนี้นะ
ค่ะ
แล้วเราไม่รู้ตัว ฉะนั้นนัทอยากจะเตือนกับทุกคนแบบนี้ เพราะว่านี่คือกรรมแผ่นดิน นี่เป็นกรรมประเทศ มันหนักหน่วง เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว แต่ประเทศไทยยังไงสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ยังอยู่ค่ะ เตือนทุกคน เตือนทุกคนด้วยความปรารถนาดีนะ เอาจริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนน่ะพลาด แล้วสุดท้ายอ่ะ ตัวเราเนี่ยได้รับผลกรรมโดยไม่รู้ตัว ใครที่ตั้งตัวไม่ได้ ไปไหว้ศาลหลักเมืองในจังหวัดนั้นๆ ที่เราอาศัยอยู่ ใครอยู่กรุงเทพก็ไหว้ศาลหลักเมืองของประเทศ ใครที่แบบ อยู่ในจังหวัดอะไรนะคะ ไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองนั้นๆ แล้วก็ไปขอขมาเรื่องนี้ซะ ต่อจากนี้เราขอกลับตัวกลับใจเป็นคนที่ดีของแผ่นดิน ทุกคนมีอายุไม่เกิน100 ปีหรอก ความดีเท่านั้น ที่เราทิ้งเอาไว้ ไม่มีใครเห็น แต่เรารู้ ฉะนั้นเราอย่าเนรคุณแผ่นดินนะ ถ้า ประเทศเรามีแต่คนที่รักแผ่นดินเยอะๆทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับใครทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นั่นแหละประเทศจะเจริญเมื่อนั้น โอเคไหม
ค่ะ
ซีเรียสนิดนึงนะแต่อยากให้ทุกคนได้ดีไม่อยากให้ใครติดกรรมเรื่องนี้เลย อันนี้อ่ะ
ค่ะ
ที่ณัฏฐ์พูดกับพี่ไปเนี่ยมูลค่า 1,099 บาทค่ะ จริงๆนะพูดจริงๆจริงๆ
<laughs>
โปรแกรมนี้เป็น7ตัวพรหมลิขิตกรรมค่ะ
ค่ะ
จะแบบว่าพูดในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฉพาะคนอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยนะให้พี่ฟรีๆนะฉะนั้น
ค่ะค่ะ อืม
ขอให้ทำ ชีวิตพี่จะเปลี่ยน
หรือว่าเรามีปัญหาเรื่อง เราขายอาหารแล้วเราไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะก็คิดอยู่เหมือนกันนะ
ทุกอย่าง อย่างนี้ค่ะ
เอ๊ะเราไม่ถูกกับอาชีพค้าขายแบบนี้แบบทำอาหารอะไรแบบเนี้ย เราไม่ถูกหรือเปล่าหรือว่าเราไปแบบฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ คือบางทีเราก็นึกนะเพราะว่าแบบเหมือนแบบพอเราได้ตังค์เนี่ยเพิ่งออกจากแบงก์มาเมื่อกี้เนี่ย ได้ตังค์มาก้อนหนึ่งโทรศัพท์เข้าพ่อไม่สบายเข้าโรงพยาบาลด่วนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ต้องเสียเงินตามจำนวนที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ค่ะ บางทีก็ทดลองนะหลายครั้งอย่างล่าสุดเนี่ย
สิ่งหนึ่ง ค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้ตังมา ได้ตังมาก้อนหนึ่งเพิ่งออกจากแบงก์มาเหมือนกัน อยู่ๆเครื่องปั๊มน้ำเสียในวินาทีนั้นเลยจะ
อ่า
อยู่ตั้งนานไม่เสียอะไรแบบเนี้ยค่ะบางทีมันก็แบบนึกนะว่าเอ๊ะเราติดกรรมอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราขายอาหารนี่มันเป็นการฆ่าสัตว์ไหมเราไม่เหมาะกับอาชีพนี้หรือเปล่าแต่ว่าเราก็ไม่รู้เราจะทำอาชีพอะไรเราก็เพราะเราถนัดทำอาหารมาตลอดเราทำมา 10 กว่าปีค้าขายมา10
อ่า
ปี เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราทำถูกหรือเปล่ามาถูกอาชีพหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ณถาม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 แค่สองคำถาม
ใช่ ค่ะ
สิ่งที่ทำคือสิ่งที่ทำแล้วเราถนัดไหม
ถนัดค่ะ
สิ่งที่ทำ
เป็นสิ่งที่ชอบถนัดค่ะ
อ่า สิ่งที่ทำเรามีความสุขที่เราทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่กำลังให้ประโยชน์กับอะไรกับใคร พี่กำลังให้ประโยชน์กับคนส่วนรวมถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วมีเหตุผลอะไรที่มันไม่ดี
เพราะเขาลูกค้ามากินของเราเราก็มีความสุขที่เราได้ทำแล้วเราก็เห็นเขามีความสุขที่ได้กิน
อ่า อืม นั่นหมายความว่า
ใช่แต่ทำไมแบบ
นั่นหมายความว่าสิ่งเนี้ย
ค่ะ
มันคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงใจเราให้เรามีชีวิตเพราะคนเราอ่ะ
ค่ะ
มนุษย์เราเนี่ย เราอยู่ เพราะคุณค่า ถูกต้องไหม
ค่ะ
แต่ อันนี้มีคนถามณัฏฐ์บ่อยมาก ณัฏฐ์ไม่ใช่ผู้รู้ค่ะ ณัฏฐ์มีครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์มันคือพระพุทธเจ้า แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์ ณัฏฐ์ก็เคยถามแบบนี้แหละ เพราะว่าแม่ณัฏฐ์ก็ขายกับข้าวขายอะไรเงี้ยแต่ณัฏฐ์จะมี 2อย่างให้พี่นะคะ
ค่ะ
1 ทุกคนคะในที่นี้ ใครที่ขายกับข้าว ใครที่แบบอะไรพวกเนี้ย ณัฏฐ์อยากจะให้ทุกคนลองไปดูนะ พระพุทธเจ้ากล่าวเอาไว้ค่ะ ท่านตรัสเอาไว้เลยว่า อะไรที่ทำให้เราเป็นบาปเกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ ข้อ1 ถ้าเราไม่ได้สั่งให้เขาฆ่า เราไม่บาป ข้อ2 ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงเขาฆ่า เราไม่บาป ข้อ3 ถ้าเราไม่ได้เห็นเขาฆ่า เราไม่บาป ลองทวนดูนะคะว่าวันนี้ ในเรื่องของการฆ่าสัตว์เนี่ย 3 อย่างเนี่ย คุณจะตบยุง คุณจะเชือดไก่ ถ้าเป็น3อย่างในเจตนานี้ ถ้าเข้า3อย่างข้อใดข้อหนึ่งนั่นคือเราบาปแน่นอน แต่ถามว่าทุกอย่างเนี่ย แม้กระทั่งเรากินข้าวเข้าไปเนี่ย เขาตายอ่ะให้เรากินอ่ะ มันมีผลไหม มันก็มี แต่มันไม่ได้มาก เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งกรรม เขาเกิดมาเป็นหมู เพราะเขาเคยเป็นคนเชือดหมู เขาเลยต้องเกิดมาเป็นหมู ให้คนมาฆ่าเขาอีกทีนึง ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ แต่เพียงแต่แค่ว่าอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเราไม่ได้เข้าทั้ง3อย่างเนี่ย ฉะนั้นพี่วรรณวิภาสบายใจได้ พี่เข้าข้อใดข้อหนึ่งไหม เวลาพี่ทำร้านอาหาร
เคยเห็น <chuckles> ค่ะ
พี่ก็ต้องสั่งเขาไปตลาด
ไปตลาด <chuckles>
ถูกต้องไหม
ไปตลาดเห็นเขาฆ่าปลา <chuckles>
ฉะนั้น
อา
มันอยู่ที่เราจะเลือกละ หน้าที่ของเราคือเราได้เงินมาต้องแบ่งเงินไปทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
เป็นประจำ ได้เงินมาเท่าไหร่
ค่ะ
แบ่งเงินมาส่วนหนึ่ง กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป 5% 2% จากเงินที่เราได้ แล้วเอาเงินไปทำสังฆทานทุกเดือน ความคล่องตัวในเรื่องการเงินจะเกิดขึ้น
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราแบบที่เขาเสียสละชีวิตเราอะให้เราได้มีชีวิต แล้วก็ให้กับเขาบ่อยๆ โอเคไหม
ค่ะ ค่ะ
เตรียมความพร้อมอย่าเพิ่งลงทุนอะไรค่ะ แล้วก็ประคองตัวไป นะคะ ประคองตัวไปประคองตัวไป
ค่ะ
อย่าเพิ่งลงทุนอะไรขออีกสัก2ปี
ค่ะ
ประคองตัวไป แล้วก็เตรียมความพร้อมของตัวเอง ให้เรามีจิตใจที่ดี หมั่นทำบุญเยอะๆในช่วงนี้ แล้วก็จริงๆแล้วคุณจะทำบุญตลอดไปแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเพียงแค่ว่า เนี่ยทำที่ณัฏฐ์บอก แล้วพี่จะเป็นคนที่มีเงินเหลือแน่นอน โอเค
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ค่ะขอบคุณค่ะ คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ